ไม่ว่าคุณจะเป็นแม่แบบไหนก็สนุกกับการใช้ถุงเก็บน้ำนม Baby Moby ได้ Working Mom ทำงานมาทั้งวันแล้วก็ไม่ลืมที่จะส่งความห่วงใยใส่ถุงนมให้ลูก Because a mom can have a great career and be a mom. คุณแม่สาย Active ที่ชอบแบ่งปันประสบการณ์ของตัวเองในโซเชียล ก็แชร์เรื่องดีๆ เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกให้คนรอบข้างรู้ได้ Because a mom can have her identity and be a mom. คุณแม่นักเดินทาง ไม่จำเป็นต้องหยุดอยู่กับที่ แม้จะมีลูกแล้วก็ยังสามารถที่จะไล่ตามความฝันได้ Because a mom can follow her dream and be a mom. คุณแม่สายหวาน แม้จะใช้เวลาส่วนใหญ่ดูแลน้อง แต่ก็ไม่ลืมที่จะดูแลตัวเองด้วย Because a mom can make time for herself and still be a mom. Because a mom can achieve anything she wants to.
Because a mom can เพราะเราเชื่อว่าคุณแม่ทุกคนทำได้
เป็นเจ้าของถุงเก็บน้ำนมแม่ ผ้าเปียกและเซ็ตของขวัญ PARN x MOBY Exclusive Collection ได้แล้ววันนี้ที่ Baby Moby Official Store ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ และร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ